บทที่ 29 ถ่อมตัวหน่อยจะดีกว่า เมื่อได้ยินว่าเซี่ยวไห่หลงก็จองที่เทียนเซี่ยงฟู่ไว้เหมือนกัน เย่เฉินก็ตกตะลึงเล็กน้อย ช่างบังเอิญเสียจริงฮงฮาบอกว่าเทียนเซี่ยงฟู่เป็นของเขาไม่ใช่หรือ และเหมือนว่าอีกฝ่ายจะจัดงานเลี้ยงที่เทียนเซี่ยงฟู่ให้กับเขาเหมือนกันนี่ ขณะนั้นเองวังเวินเฟยที่อยู่ข้างๆก็เอ่ยอย่างตะลึงไห่หลง นี่นายจะจองห้องระดับโกของเทียนเซี่ยงฟู่ไว้อย่างนั้นหรือ นี่ไม่ใช่ห้องที่คนธรรมดาจะจองได้นี่นาเสี่ยวไห่หลงเอ่ยอย่างลำพองใจ พูดกันตามความจริง นอกจากห้องไดมอนด์ของเทียนเซียงฟู่ที่ฉันจองไม่ได้แล้ว อย่างอื่นไม่ใช่เรื่องยากอะไร ถึงแม้จะพูดแบบนี้ทว่าเป็นเพียงการโอ้อวดของเสี่ยวไห่หลงเท่านั้น ความจริงแล้วกว่าจะจองห้องระดับโกนี้ได้ นายหญิงใหญ่เสี่ยวถึงกับออกหน้าเอง และจ่ายไปไม่น้อย ไหววานตั้งหลายคนกว่าจะได้จองได้ ตงหลังหลินที่อยู่ที่เย็นจริงก็ได้ยินชื่อเสียงของเทียนเซียงฟู่มาบ้าง จึงเอ่ยว่า เพื่อนกันทั้งนั้นไม่ต้องเห็นฟุ่มเฟือยกันแบบนี้เลย เสี่ยวไห่หลงเอ่ยอย่างประจบประแจง คุณเป็นแขกและเป็นเหมือนเพื่อนทั่วไปได้ยังไง เอ่ยจบก็หันไปถามเย่เฉิน น้องเขยไม่ทราบว่าแกจองร้านไหนไว้ เย่เฉินตอบเสียงเรียบ บังเอิญเสียจริง ฉันก็จองที่เทียนเซียงฟู่ไว้เหมือนกัน <laughs> เสี่ยวไห่หลงหัวเราะเยาะเย้ยเสียงดัง เย่เฉิน แกพูดโกหกไม่กลัวปวดเอวหรือไง สารรูปอย่างแก แม้แต่ห้องระดับบรอนซ์ที่ต่ำที่สุดก็ยังจองไม่ได้เลย ยังกล้ามาคุยโวอีก เย่เฉินทำเพียงยิ้มบางๆพลางเอ่ย ฉันคุยโวหรือไม่แล้วก็เกี่ยวอะไรกับนาย หรือฉันไม่ได้เชิญนายไปกินข้าวด้วยเสียหน่อย นายจะยุ่งวุ่นวายกันทำไม เสี่ยวไห่หลงโต้ตอบเสียงเย็น ชิ ฉันว่าสารรูปอย่างแก แม้แต่ประตูของเทียนเสียงฟูยังเข้าไปไม่ได้ด้วยซ้ำตรงหลังหลินที่ยืนอยู่ข้างๆ เมื่อเห็นว่าเย่เฉินโดนดูถูกเหยียดหยามก็ทนไม่ได้ว่าเย่เฉินเป็นเขยที่แต่งเข้าบ้านฝ่ายหญิง ไม่มีเงิน ไม่มีตำแหน่งในตระกูลเซี่ยว จะบอกว่าจองห้องที่โรงแรมระดับไฮคลาสก็ดูไม่น่าเชื่อถือสักเท่าไหร่คาดว่าเย่เฉินคงพูดเพราะกลัวเสียหน้ามากกว่า เธอไม่อยากให้เย่เฉินตกที่นั่งลำบาก จึงเป็นฝ่ายเอ่ยปากแก้สถานการณ์ ไอ้ยา เรื่องนี้ไม่ต้องเถียงกันหรอก ไหนๆทุกคนก็จองที่เดียวกันไว้ อย่างนั้นก็ไปด้วยกันนี่แหละ เสี่ยวไห่หลงเอ่ยเหน็บแนมเย่เฉิน ครับ เห็นแก่คุณตรงหลังหลิน วันนี้ฉันจะให้แกกินข้าวฟรีมื้อหนึ่ง แกจะได้เปิดหูเปิดตาว่าโรงแรมชั้นสูงเป็นยังไง เย่เฉินส่งเสียงในลำคอ โดยไม่ได้สนใจเขาอีก ท่านหงอาเจอเขายังต้องคุกเข่า โรงแรมที่อีกฝ่ายเปิดจะมีค่าอะไรในสายตาเขา น่าเสียดายที่คนชั้นต่ำอย่างเสี่ยวไห่หลงไม่เห็นความจริง เทียนเซียงฟูเป็นโรงแรมสไตล์จีนโบราณ การตกแต่งและรูปแบบล้วนมีกลิ่นอายความคลาสสิกดั้งเดิม ดูหรูหราเป็นอย่างมาก แม้แต่ประตูทางเข้ายังทำมาจากไม้ชิงชันเกรดดี เมื่อเห็นการตกแต่งของเทียนเซียงฟู เย่เฉินก็อดไม่ได้ที่จะตะลึง คิดไม่ถึงเลยว่าภัตตาคารของท่านฮงฮาจะทำได้ไม่เลวเลย อนาคตหากมีโอกาสคงต้องพาภรรยามาบ้างแล้ว ตงหลังลิ้นสำรวจไปรอบๆพลางอุทานขึ้น ฉันได้ยินชื่อเสียงอันเลื่องลือของเทียนเซียงฟูตั้งแต่อยู่ที่จิ้นหลิง ได้มาเห็นกับตาแล้วเป็นอย่างที่เลื่องลือจริงๆ เซี่ยวไห่หลงเอ่ยพร้อมกับรอยยิ้ม หลังลิ้นมาทั้งที แน่นอนว่าต้องหาภัตตาคารที่ดีที่สุดมาต้อนรับสิครับ เอ่ยจบก็ปลายตามองเย่เฉินอีกครั้งพลางเอ่ยเย้ยหยัน ไม่เหมือนกับคนบางคน หากไม่ใช่เพราะบารมีของคุณ คาดว่าชีวิตนี้คงไม่มีโอกาสได้มาเหยียบภัตตาคารชั้นสูงแบบนี้หรอก ขนาดนั้นเอง เสี่ยวเว่ยเว่ยก็จึงแซงถาม เย่เฉิน แกจองห้องที่เทียนเซี่ยงฟู่ไว้ไม่ใช่หรือไง ห้องไหนล่ะ พาพวกเราไปดูหน่อยสิ เย่เฉินเอ่ยเสียงเรียบ ห้องไหนฉันก็จำไม่ได้ แต่ฉันส่งข้อความไปบอกเจ้าของร้านให้ช่วยจัดเตรียมไว้ให้ เดี๋ยวฉันจะขอดูบันทึกข้อความก่อน เสี่ยวไห่หลงเอ่ยเยาะเย้ย แกรู้หรือว่าใครเป็นเจ้าของที่นี่ ถึงได้เอ่ยปากเปล่าๆอยู่ตรงนี้ เจ้าของที่นี่คือท่านฮงอาผู้มีชื่อเสียงโด่งดัง เรื่องแบบนี้ก็กล้าเอามาพูดเล่นระวังท่านฮงอาได้ยินเข้าแล้วจะสั่งฆ่าแกล่ะ เย่เฉินจึงเปิดดูข้อความที่ท่านฮงอาส่งมาให้ตนเมื่อคืน เอ่ยเสียงเรียบ เขาบอกว่าจัดห้องระดับไดมอนด์ไว้ให้ฉัน เซี่ยวไห่หลงได้ยินคำพูดของเย่เฉินก็หัวเราะเยาะทันที <laughs> ห้องระดับไดมอนด์หรือ เย่เฉิน นายไม่กลัวฉันหัวเราะตายหรือ แกรู้ไหมว่าห้องระดับไดมอนด์คนระดับไหนถึงเข้าไปได้ ทั้งเมืองจินหลิงนี้คนที่มีสิทธิ์เข้าระดับห้องไดมอนด์นี้มีไม่เกิน10คน แล้วแกเป็นใครกัน ตงหลังลินไม่พูดไม่จา แต่ทว่าแอบคิดอยู่ในใจ เย่เฉินคนนี้ห่วงหน้าห่วงตาตัวเองเกินไปแล้ว จากฐานะอย่างเขาจะจองห้องระดับไดมอนด์ได้อย่างไร ก่อนหน้าคิดว่าคนคนนี้ไม่มีเงินไม่มีอำนาจ แถมยังขี้ขลาด แต่ทว่าคิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะเป็นคนที่เห็นความสำคัญแก่เปลือกนอกแบบนี้ ช่างน่าผิดหวังเสียจริงหวังเวินเฟยก็เอ่ยแนบแนม เย่เฉิน แม้แต่พ่อของฉันยังไม่มีสิทธิ์เข้าไปทานข้าวในห้องระดับไดมอนด์เลย แกยังกล้าคุยโวอีกหรือ เสี่ยวเวยเวยที่อยู่ข้างๆเย่เฉินเอ่ยเสริม พี่ไฟ คนแบบนี้อย่าว่าแต่เข้าไปกินข้าวในห้องระดับไดมอนด์เลย แม้แต่อาหารที่เหลือจากห้องระดับไดมอนด์ยังไม่มีสิทธิ์ได้กินด้วยซ้ำ เย่เฉินมองหน้าหวังเหวินเฟยพลางยกยิ้มเย็นเยือก ไอ้โง่ เมื่อวานท่านหงอาก็จัดพี่ชายแกไปมาก ตอนนี้นายยังกล้ามากินข้าวร้านเขาอีก เย่เฉินจึงแซงถามเหวินเฟยได้ข่าวว่าเมื่อวานพี่ชายนายมีเรื่องนิดหน่อยหรือ วังเวินเฟยขมวดคิ้วมุน แกรู้ได้ยังไง เอ่ยจบ วังเวินเฟยก็เอ่ยขึ้นอีก เมื่อวานพี่ชายฉันโดนลอบทำร้าย ตอนนี้ยังไม่ได้สติ พวกเรากำลังตรวจสอบอยู่ว่าใครเป็นคนทำร้ายเขา ถ้ารู้ว่าเป็นใคร ฉันจะถลอกหนังมัน นายรู้เบาะแสไหม เย่เฉินส่ายหน้าแสร้งทำเป็นโง่ ฉันไม่รู้ ได้ข่าวว่าเกิดเรื่องกับเขา ส่วนรายละเอียดยังเป็นยังไง ฉันก็ยังไม่รู้ วังเวินเฟยดูถูก สวะอย่างแกไม่ต้องมาพูดเรื่องตระกูลหวังของฉันลับหลัง หากมีครั้งหน้าอย่าหาว่าฉันไม่เกรงใจ เย่เฉินยกยิ้มและไม่ได้สนใจเขาอีก ช่างโง่สมกับเป็นคนตระกูลเดียวกัน ไม่รู้ว่าพี่ชายตัวเองถูกท่านฮงฮาจัดการจนสลบไม่ได้สติหรือนี่ ช่างน่าขำสิ้นดี ขณะนั้นเองก็มีชายชุดดำคนหนึ่งเดินเข้ามา เย่เฉินรู้สึกว่าคุ้นหน้าถึงได้นึกขึ้นได้ว่าอีกฝ่ายคือหนึ่งในบอดี้การ์ดของท่านฮงฮา ชายคนนั้นเมื่อเห็นเย่เฉินก็จำได้ทันที สีหน้าแสดงถึงการเคารพและเอาอกเอาใจจนแทบจะโค้งคำนับเขา เย่เฉินจึงรีบส่ายหน้าให้กับเขาทันที ชายชุดดำจึงชะงักไป ในใจก็คิดว่าคุณเย่คงไม่ชอบอะไรที่โอเวอร์เกินไปจึงเอ่ยขึ้น เชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านตามผมมาห้องอาหารที่ถูกจัดเตรียมไว้แล้ว เสี่ยวไห่หลงได้ยินดังนั้นก็อึ้ง การบริการของห้องระดับโกที่เทียนเซียงฟู่ดีขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไรกัน ตนยังไม่ได้บอกชื่อด้วยซ้ำก็มีคนต้อนรับด้วยตัวเองเลย ช่างเป็นหน้าเป็นตาเสียจริง วังเหวินเฟยที่อยู่ด้านข้างอุทานออกมา ไห่หลง เส้นสายของนายใหญ่ใช่ย่อยเลยนะ เหมือนว่าเขาคือคนข้างกายของท่านฮงฮา เห็นทีว่าท่านฮงฮาคงให้ความสำคัญกับนายมาก หรือว่านายรู้จักท่านฮงฮา ไม่เคยได้ยินนายเอ่ยถึงเลย นายช่างถ่อมตัวจริงๆ เสี่ยวไห่หลงยกยิ้มพลางเอ่ยอย่างลำพองใจ เรื่องแบบนี้ไม่จำเป็นต้องเอามาอวดกันเสียหน่อย ถ่อมตัวหน่อยจะดีกว่า <laughs> เพื่อให้สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับตัวท่าน คอมเมนต์สิ่งที่ท่านได้จากเรื่องนี้ และเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยครับ